ส่งนำหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดหลายปานใด หาตกปลา เขาเข้ากล้องหน่อย เขาจะคุยกับแม่
เขาออกไปแล้ว
ออกที่ไหนล่ะ ไหนออก
ก็มันไม่มีใครดู
มันไม่ขึ้น เชิญอะไรเข้ากล้องหน่อย
กำลังรับชม
อันนั้นอะไร เชิญเข้ากล้องหน่อยเหรอ กดยัง เฮ็ดกับข้าวมันลำบากเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดบ่อดทนอีหลีนี่ เอาไหมขนมอ่ะป้าจะส่งไปให้กิน ส่งกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าเด้อ คนไหน มีให้เฮ็ดก็เฮ็ดไปสละ เสียงดนตรีบ่พี่น้องได้ยินเสียงดนตรีอยู่บ่ ดนตรีเพิ่นมาจัดงานเลี้ยงรีสอร์ท ลองกดลองดูทีกดให้แม่ก่อน เอาออกไปแล้วมั้ง มันเข้ายังไงเข้ากล่อง อยู่แบบไม่มีหนี้อยู่แบบสบายสบาย หาตกปลา
เคยตรงอันนั้นไปยังแหละ ไอ ที่เขาขนมัน
อยู่นั่น กำลังศึกษาอยู่จ้า ไปสั่นละเพื่อ บ่ลองก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ บริษัทอีหยังดู ส่องรู กำลังศึกษาอยู่จ้า วันนี้ไม่ได้เรียนเหรอ วันนี้เรียนหนังสือเปล่า เดินเข้ากล่องแม่ทำไม่เป็นไปให้พี่มินมาไป
ใครเดินเข้ากล่อง
หมาไปเรียกพี่มินมาให้หาแม่ก่อน ได้แล้วละโล่งแล้ว มาเบิ่งกันเด้อเบิ่งแย่งกันให้กำลังใจกันจ้า ก็ได้ พอมันมาติดโควิดนี่ละ ใจบ่สู้เลย มันสิรวยก็เฮ็ดไปโลด อาชีพไผอาชีพมันเนาะพี่น้องเนาะ ตะกี้เคยขายกับข้าวเฮ็ดขายพ่อได้ค่ากับข้าว ส่งน้ำตามหมู่บ้านน้ำร้านค้า เฮ็ดขนมมาเฮ็ดขนมบางนี่โอ้สิว่าง่ายก็ง่ายสิว่ายากก็ยากว่ามันยากเติบอยู่เพื่อสิได้มาปานนี้ ลองผิดลอง
มันเออพ่อคนเดียว
แล้วละโล่งแล้ว ขายแกงก็ขายดีดีได้พี่น้องแต่กี้ สวัสดีจ้า ดีกว่าเล่น โทรศัพท์ซื่อๆศูนย์เปล่าบ่ได้หยัง ไปเฝ้าร้านให้พี่มินมาหาแม่หน่อยปะ แป๊บเดียวลองให้พี่มินเดินมาดู ให้แม่หน่อยไป อ้าวน้องภู เป็นยังไงบ้างจ๊อบ เขาเข้ากล้องหน่อย เขาจะคุยกับแม่
เขาออกไปแล้ว
ออกที่ไหนล่ะ ไหนออก
ก็มันไม่มีคนดู
มันไม่ขึ้น เฉยๆใช่ไหม
มันมีขึ้นอยู่แล้ว คนดูน่ะ
อ๋อแม่ก็บอกไปผู้เดียวเป็น พี่ภูกินเปล่าขนมอ่ะพี่ภู ป้าจะส่งไปให้กินไหม มาจัดงานเลี้ยงรีสอร์ท บริษัท โรงงานอีหยังรู้ บ้านซื่อๆก็หาแนวเฮ็ดเนาะพี่น้องหมองมันสิได้เงินเพิ่น รถแห่เปล่าแล้วไว้กิน เดี๋ยวแม่จะอันนั้นทำไข่ทำนี่เสร็จทำไข่หุงข้าวคอยปะ
เหลือแม่ตัว
หุงข้าวคอย บ่มี บอกผู้เดียว
ก็ปิดดีรอเลย
เอา โอ้ย ธุรกิจส่วนตัว อยู่บ้านเฉยๆ มันก็เปิดแล้ว เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเฮ็ดกับข้าวมันลำบากเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดบ่อดทนอีหลีนี่ มื้อนี้ก็ได้สองคลิป รถแห่ซ่องรู อะไรนี่ล่ะ จำบ่ได้